โลโลโล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โลโล 1 2โลเจาะเจาะ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้บ่แม่น
ยิงไปดิ รู้ตำแหน่งมันไม่ยิง ได้ยินเลยไม่ยิงเลยพี่เจ ยิงหัวนะครับ มันก็ไม่เข้ามาลึกหรอกมันก็กลัวเหมือนกันแหละ ระวังนะเขายิงอยู่นะ
ตรงนี้ใช้ได้ต่อขึ้นมา ไอ้หนึ่งขึ้นมา ตามขึ้นมาตึงตรงนี้ได้ไหมครับ ตามขึ้นมาตึงตรงนี้ได้อยู่ มาตึงข้างหน้าได้ไหมครับ
ยิงมาจาก ทางไหนอะทางนู้นอะ ข้างหน้า
ขออนุญาต นักบินโดนโจรจับได้แล้วนะครับนักบินโดนโจรจับได้แล้วนะครับ ตอนนี้นักบินโดนโจรจับได้ไปแล้วนะครับนักบินโดนโจรจับได้ไปแล้วนะขอต้นไม้ใหญ่ข้างหน้า นู่นนักบินอยู่นู่น โอเคตอนนี้ทหารเพิ่มภารกิจนะครับทหารเพิ่มภารกิจ ทหารเพื่อภารกิจไปช่วยนักบินจากฝ่ายโจรนะครับไป ไปสนับสนุนไปหมอหมวด2ไป
เด็กสแตนแนวหลังไว้กำลังบกตอนนี้มีคนเจ็บ
ใช่ไหม
เปลี่ยนหมอไม่อยู่
ต้น หวาดล้างแล้ว
ไปไปเดี๋ยวไปต้นไผ่ต้นไผ่ เห็นต้นไผ่ไหมดูดี
ตั้งแนวไหน เห็นต้นไผ่ไหม นอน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 ลงนอนลง
เห็นต้นไผ่ไหมเห็นต้นไผ่ไหม โดนโดน
โดนเหมือนกัน
เปล่าหมอบก่อน
ข้างหลัง7 นาฬิกาข้างหลัง7 นาฬิกา
อยู่
ไหนครับ
โดน
อ้าวลุย
7 นาฬิกาด้านหลังกูด้านหลังกู
เจ้าหมอ เจ้าหมอ ใครยาวใครยาวโดนยังอ่ะ
โดนแล้วอย่ามาอยู่7 นาฬิกา ด้านหลังผมเลย
เฮ้ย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 
โอ้ยโดนโว้ย7 นาฬิกา โดนแล้ว อย่าเพิ่งอย่าตัดเลย เหลืออีก2 คน2 คนล็อกอยู่2 คนล็อกผมอยู่
โอ้โห
2 คนล็อกผมอยู่
มานี่นี่
โดนนอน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 โดนแล้วนอนโดนแล้วนอน
เดี๋ยว
หมอ มาตัดดิ เกมนายใครวะ ไปช่วยเขาหน่อย นี่อาวุธหนักใช่ไหม เอ็มจีไปช่วยเขาก่อนไปเร็วไปเร็ว ระวังนะดูดีๆไม่ใช่ไปแล้วตายนะ หมอไปช่วยตรงนู้นค่ะตรงนู้นตายกันเพียบเลยคานไปนะคานไปก้มต่ำๆก้มต่ำๆหมอ
หมอ ตุ๊บเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุ้มกันให้
ไหน
ก้มต่ำๆไว้ก้มต่ำ เห็นไหมมีคนโดนยิง
เอาไป
นะหมอ นี่ต่อ มา
โดนอีกแล้ว
ใช่ <laughs> มานั่งอยู่กำลังจะจัดการตัวเองเป่ามาอีกครับ
ไหนโดนตรงไหน
ตรงอกซ้าย
อันนี้นู้นคนนึง
อุ้ย
หมออยู่อย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ตรงนั้นเยอะมาก
ฝั่งนู้นน่ะลุกไปได้ไหมครับ
ก้มตามก้มตาม เครื่องตายก่อน ตอนนี้ทางซ้ายก็โดนตึงไว้เพียบเลย
ระเบิดควันเนี่ย นี่ สตาร์ท จะปล่อยควันนะครับ
เอาเลยเอาเลยเต็มที่ครับเต็มที่
ไอ้พวกเลวมัน
โดนควันทางซ้ายพี่ตรงนี้บังนี้นะผม
ใครมีน้ำมั่ง standby ก่อน
ผมก็เป็นโจร
โยนไปเลยรถดับเพลิงพร้อม
โอ้แม่นแม่นแม่น
แม่นมาก
ทางซ้ายมีไหมทางซ้ายเราเนี่ย
ซ้ายนี่ครับเขาอยู่
บอกแล้วว่าให้เราโ
ตึงพื้นที่กันก่อน ซ้ายสองระวังซ้ายครับอยู่สองระวังซ้ายครับมีคอมเพลนมา
พื้นที่ไว้ครับ 222มาแล้วพี่221มาแล้ว
221
ตึงไหมครับเดี๋ยวชุดจมหกำลังโผล่เข้ามาอยู่
ตึงไว้นะตึงไว้ตึงไว้
ขอให้ยิงให้ยิงนะไม่ใช่ให้นอนตึงนะ
ยิงตึงไว้นะยิงตึงไว้
ผมมีแม็กไฟฟ้าให้ยืมแม็กหนึ่งลูกเต็มมีใครจะเอาไหม
มาก่อนดิ
ได้ครับ อ้าว
มาดิมาเลย เฮ้ย
พี่รอด เดี๋ยว ขอไปเติมนะขอกลับไปเติมกระสุนก่อน
เข้ามาเลย
เอานะ มีคนกลับไปเติมกระสุนมีคุ้มกัน
เอาโจรโจรผ่านมาแล้วโจรผ่านมาแล้ว
ผมมีให้ยืม
โดน
เห็นไหมเห็นไหมเอาไปเถอะ ให้ไปเลย
ระเบิดฟันระเบิดฟันระเบิดฟัน
ระเบิดฟันติดที่ผมหน่อย
ระเบิดฟันก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทีมระวังระวังแก้วยิง
ยิงเข้าไป ถึงหรือเปล่า
เอาปืนบัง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 ไว้เอาปืนบังไว้เออจะได้ไม่เจ็บโอ้โหมีปืนได้เอาปืนบัง เอาปืนบังไว้เอาปืนบัง
ยิงระวังเพื่อนด้วย
สถานการณ์ย่ำแย่เปลี่ยนเป็นโจรล้อเปลี่ยน
โอเคผมคุ้มกันให้คนนี้ควันจัดเลยฮะ ผมยิงกดให้อยู่
แนวต้นไม้กอไผ่ทางขวา
อย่าเพิ่งตีกันตอนนี้
เย็น
เออ
แล้วรอชุบอยู่